เหตุใดนะครับถึงตั้งตี่จู่เอี๊ยะไว้ในบ้านนะครับ หลายคนนะฮะชอบตั้งตี่จู่เอี๊ยะไว้นอกบ้านผิดหรือเปล่ามาไปดูกันนะครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าตี่จู่เอี๊ยะเนี่ยสามารถตั้งในบ้านและนอกบ้านก็ได้นะครับ ถ้าเราเคยไปประเทศฮ่องกงเนาะเราจะเคยเห็นนะตี่จู่เอี๊ยะเนี่ยมีการวางไว้อยู่หน้าบ้านเลยโอ้โหเป็นซุ้มเล็กๆนะครับนะตั้งเป็นเป็นสีแดงๆแบบนี้ปุ๊บวางไว้จุดธูปปักง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นในไทยเนี่ยต้องผู้เฒ่าผู้แก่นะครับไว้ในบ้านนะเป็นเหมือนกับเจ้าที่เจ้าทางอะไรอย่างนี้เนาะสิ่งที่สำคัญก็คือเอาไว้ปกปักรักษาคนในบ้าน ปกปักรักษาสิ่งที่มันไม่ดีอะไรจะเข้าบ้านก็คือมีตี่จู่เอี๊ยะคอยดูแลนั่นเอง นั่นคือสาเหตุคนมักจะเอาตี่จู่เอี๊ยะไว้ในบ้านนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือการเอาตี่จู่เอี๊ยะเนี่ยไว้ในบ้านเนี่ยคือเราควรจะต้องให้เห็นนะครับคือเข้าบ้านมาปั๊บเราก็เห็นเลยนะครับนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลย หลายคนชอบไปเอาตี่จู่เอี๊ยะไปอยู่หลบมุมอย่างเงี้ยจริงไม่ควรเลยนะฮะโอ๊ย นี่ครับหนังสือ ดี ดี เอ็น เอ นะครับรู้ก่อนรวยก่อนนะครับนี่คือดวงของคุณโดยเฉพาะนะครับถ้าใครสนใจนะฮะสั่งซื้อได้เลยแกะจากดวงจริงคุณ